ณขณะนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นเป็นเวลาที่แบบว่า ฝนหยุดตก ฝนหยุดตกแล้วก็พระอาทิตย์ก็จะตกด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ต่างต่างคนต่างก็อยากได้บรรยากาศที่สวยงามนะคะเนี่ยค่ะพระอาทิตย์ยามเย็นๆกันนะคะ แสงสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะอืมสามทุ่มแต่ก็อยากจะชื่นชมพระอาทิตย์วันที่ฝนตกนะคะ ว่าอ่าเขาสวยแค่ไหนนะคะ ก็สวยไม่เท่ากับวันที่ดวงสวยมากๆเลยทุกคนค่ะ แต่ว่ามันไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนเยอะมากค่ะ ขนาดตรงมุมที่พี่สุอยู่นี่นะ <laughs> ต้องคอยหลบกันนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าตักเลยนะคะ ตอนนี้ตอนนี้สามทุ่มกว่านะคะ ทุกคนค่ะสามทุ่มสามนาทีนะคะ อืมพอดีมีเพื่อนร่วมทางมาพี่สุต้องหลบเขานะคะ วันนี้นะคะ เหมือนกันค่ะพี่สุก็พยายามที่จะมาเก็บเอาบรรยากาศตรงนี้นะคะ <laughs> แต่ว่ามันไม่สวยนะมุมนี้อาจจะไม่เหมือนอีกมุมหนึ่งนะอีกมุมหนึ่งจะสวยเป็นละอองฝนนะคะค้างอยู่บนบนยอดหญ้านะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ คือเขาสวยงามมากค่ะ จังหวะที่แบบว่าแสงอาทิตย์สาดส่องมาทุ่มก็คงไม่เห็นเขาแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มที่จะลงต่ำแล้วนะคะ วันนี้นะคะเนี่ยค่ะ เก็บบรรยากาศแสงสุดท้ายมาให้ชมกันนะคะของวันนี้ค่ะ เองนะคะพี่สุก็ต้องมาอยู่มุมนี้นะคะ เพราะว่ามุมอื่นนะคนเขาเยอะนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนก็จับจ้องอยู่ที่แสงสุดท้ายของพอดีนะคะ ก็จะทำให้แบบว่าน้ำค้างบนยอดหญ้านะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะนี่แหละค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ อืมสวยมากๆเลยทุกคนค่ะ แต่ว่ามันไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนเยอะมากค่ะ ขนาดตรงมุมที่พี่สุอยู่นี่นะ <laughs> ต้องคอยหลบกันนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าต่างต่างคนต่างก็อยากได้บรรยากาศที่สวยงามนะคะเนี่ยค่ะพระอาทิตย์ยามเย็นๆกันนะคะ แสงสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะอืมสามทุ่มต่างคนต่างก็อยากได้บรรยากาศที่สวยงามนะคะเนี่ยค่ะพระอาทิตย์ยามเย็นๆกันนะคะ แสงสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะอืมสามทุ่ม ทุกพื้นที่ ตรงจุดชมพระอาทิตย์ตก ตอนสี่ทุ่มนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สี่ทุ่มนะคะ ทุกคนค่ะ สางจะเตรียมตัวตกแต่ว่า ท้องฟ้ามันไม่เปิดนะคะ พอท้องฟ้ามันไม่เปิดก็จะทำให้ดูแบบว่าไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ แต่โดยรวมก็คือ ทุกพื้นที่ ตรงจุดชมพระอาทิตย์ตก ตอนสี่ทุ่มนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สี่ทุ่มนะคะ ทุกคนค่ะ ต่างต่างคนต่างก็อยากได้บรรยากาศที่สวยงามนะคะเนี่ยค่ะพระอาทิตย์ยามเย็นๆกันนะคะ แสงสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะสามทุกคนเยอะมากเสียงดังด้วยค่ะทุกคนค่ะ แต่ก็อยากจะชื่นชมพระอาทิตย์วันที่ฝนตกนะคะ ว่า เขาสวยแค่ไหนนะคะ ก็สวยไม่เท่ากับวันที่ดวงเป็นวันที่ฝนตกแล้วก็มาเก็บบรรยากาศพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินกันตอนเย็นนะคะประมาณสามทุ่มกว่าๆนะคะทุกคนเราไม่ได้ไปจัดแต่งเขานะคะคือเขาสามารถที่จะ จัดแต่งของเขากำลังจะเตรียมตัวตกแต่ว่า ท้องฟ้ามันไม่เปิดนะคะพอท้องฟ้ามันไม่เปิดก็จะทำให้ดูแบบว่าไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะแต่โดยรวมก็คือกว่าๆนะคะเขาจะตกตอนสี่ทุ่มละค่ะแต่ว่าพี่สัวมาเก็บเอาบรรยากาศตอนนี้เพราะว่าสี่เลยนะคะตอนนี้ตอนนี้สามทุ่มกว่านะคะทุกคนค่ะสามทุ่มสามนาทีนะคะอืมพอดีมีเพื่อนร่วมทางมาพี่สุต้องหลบเขานะคะ ต่างต่างคนต่างก็อยากได้บรรยากาศที่สวยงามนะคะเนี่ยค่ะพระอาทิตย์ยามเย็นๆกันนะคะแสงสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะอืมสามสวยมากๆเลยทุกคนค่ะแต่ว่ามันไปไม่ได้นะคะเพราะว่าคนเยอะมากค่ะขนาดตรงมุมที่พี่สุอยู่นี่นะ <laughs> ต้องคอยหลบกันนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าตั้งกว่าๆนะคะเขาจะตกตอนสี่ทุ่มละค่ะแต่ว่าพี่สุมาเก็บเอาบรรยากาศตอนนี้เพราะว่าสี่ณขณะนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นเป็นเวลาที่แบบว่า ฝนหยุดตก ฝนหยุดตกแล้วก็พระอาทิตย์ก็จะตกด้วยอะไรประมาณนี้นะคะสวยมากๆเลยทุกคนค่ะแต่ว่ามันไปไม่ได้นะคะเพราะว่าคนเยอะมากค่ะขนาดตรงมุมที่พี่สุอยู่นี่นะ <laughs> ต้องคอยหลบกันนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าตากลมโตๆนะคะ แต่ก็ได้บรรยากาศที่สดชื่นนะคะเนื่องจากว่าพอดีนะคะก็จะทำให้แบบว่าน้ำค้างบนยอดหญ้านะคะสวยงามจริงๆนะคะทุกคนค่ะนี่แหละค่ะธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะอืมทุกคนค่ะก็เลย ได้มาเก็บเอาบรรยากาศยาม ที่ว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วก็ทำให้แบบว่าสวยงามมากๆกลมโตๆนะคะ แต่ก็ได้บรรยากาศที่สดชื่นนะคะเนื่องจากว่าเป็นเลยนะคะตอนนี้ตอนนี้สามทุ่มกว่านะคะทุกคนค่ะสามทุ่มสามนาทีนะคะอืมพอดีมีเพื่อนร่วมทางมาพี่สุต้องหลบเขานะคะณขณะนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นเป็นเวลาที่แบบว่า ฝนหยุดตก ฝนหยุดตกแล้วก็พระอาทิตย์ก็จะตกด้วยอะไรประมาณนี้นะคะเป็นละอองฝนนะคะค้างอยู่บนบนยอดหญ้านะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะคือเขาสวยงามมากค่ะจังหวะที่แบบว่าแสงอาทิตย์สาดส่องมาพอดีนะคะก็จะทำให้แบบว่าน้ำค้างบนยอดหญ้านะคะสวยงามจริงๆนะคะทุกคนค่ะนี่แหละค่ะธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะอืมสามทุ่มกว่าๆค่ะ ทุกคนก็รีบจับจองนะคะ รวมทั้งพี่สุด้วยค่ะเนื่องจากว่าฝนตกนะคะทั้งวันค่ะ พอฟ้าเปิดสวยงามแหละอืมเพราะว่ามันเป็นวันที่ฝนตกนะเนาะดูจากต้นไม้สิคะทุกคนค่ะก็จะมีอ่า น้ำค้างใช่ไหมคะที่ว่า สามทุ่มสี่นาทีค่ะทุกคนค่ะค่ะ กำลังกำกำลังณขณะนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นเป็นเวลาที่แบบว่า ฝนหยุดตก ฝนหยุดตกแล้วก็พระอาทิตย์ก็จะตกด้วยอะไรประมาณนี้นะคะณขณะนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นเป็นเวลาที่แบบว่า ฝนหยุดตก ฝนหยุดตกแล้วก็พระอาทิตย์ก็จะตกด้วยอะไรประมาณนี้นะคะพอดีนะคะก็จะทำให้แบบว่าน้ำค้างบนยอดหญ้านะคะสวยงามจริงๆนะคะทุกคนค่ะนี่แหละค่ะธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะอืมสวยงามแหละอืมเพราะว่ามันเป็นวันที่ฝนตกนะเนาะดูจากต้นไม้สิคะทุกคนค่ะก็จะมีอ่า น้ำค้างใช่ไหมคะที่ว่ากลมโตๆนะคะ แต่ก็ได้บรรยากาศที่สดชื่นนะคะเนื่องจากว่าเป็นเลยนะคะตอนนี้ตอนนี้สามทุ่มกว่านะคะทุกคนค่ะสามทุ่มสามนาทีนะคะอืมพอดีมีเพื่อนร่วมทางมาพี่สุต้องหลบเขานะคะ เป็นวันที่ฝนตกแล้วก็มาเก็บบรรยากาศพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินกันตอนเย็นนะคะประมาณสามทุ่มกว่าๆนะคะทุกคนกำลังจะเตรียมตัวตกแต่ว่า ท้องฟ้ามันไม่เปิดนะคะพอท้องฟ้ามันไม่เปิดก็จะทำให้ดูแบบว่าไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะแต่โดยรวมก็คือทุกคนค่ะก็เลย ได้มาเก็บเอาบรรยากาศยาม ที่ว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วก็ทำให้แบบว่าสวยงามมากๆสวยมากๆเลยทุกคนค่ะแต่ว่ามันไปไม่ได้นะคะเพราะว่าคนเยอะมากค่ะขนาดตรงมุมที่พี่สุอยู่นี่นะ <laughs> ต้องคอยหลบกันนะคะทุกคนค่ะเพราะว่า สามทุ่มสี่นาทีค่ะทุกคนค่ะค่ะ กำลังกำกำลังวันที่ฝนตกแล้วก็มาเก็บบรรยากาศพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินกันตอนเย็นนะคะประมาณสามทุ่มกว่าๆนะคะทุกคนค่ะกว่าๆนะคะเขาจะตกตอนสี่ทุ่มละค่ะแต่ว่าพี่สัวมาเก็บเอาบรรยากาศตอนนี้เพราะว่าสีสวยงามแหละอืมเพราะว่ามันเป็นวันที่ฝนตกนะเนาะดูจากต้นไม้สิคะทุกคนค่ะก็จะมีอ่า น้ำค้างใช่ไหมคะที่ว่า สามทุ่มสี่นาทีค่ะทุกคนค่ะค่ะ กำลังกำกำลังวันที่ฝนตกแล้วก็มาเก็บบรรยากาศพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินกันตอนเย็นนะคะประมาณสามทุ่มกว่าๆนะคะทุกคนค่ะ สามทุ่มสี่นาทีค่ะทุกคนค่ะค่ะ กำลังกำกำลัง สามทุ่มสี่นาทีค่ะทุกคนค่ะค่ะ กำลังกำกำลังต่างคนต่างก็อยากได้บรรยากาศที่สวยงามนะคะเนี่ยค่ะพระอาทิตย์ยามเย็นๆกันนะคะแสงสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะอืมสามทุกคนค่ะก็เลย ได้มาเก็บเอาบรรยากาศยาม ที่ว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วก็ทำให้แบบว่าสวยงามมากๆสวยงามแหละอืมเพราะว่ามันเป็นวันที่ฝนตกนะเนาะดูจากต้นไม้สิคะทุกคนค่ะก็จะมีอ่า น้ำค้างใช่ไหมคะ ที่ว่าเป็นละอองฝนนะคะ ค้างอยู่บนบนยอดหญ้านะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ คือเขาสวยงามมากค่ะ จังหวะที่แบบว่าแสงอาทิตย์สาดส่องมาณขณะนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นเป็นเวลาที่แบบว่า ฝนหยุดตก ฝนหยุดตกแล้วก็พระอาทิตย์ก็จะตกด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ คนเยอะมากเสียงดังด้วยค่ะ ทุกคนค่ะ สวยมากๆเลยทุกคนค่ะ แต่ว่ามันไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนเยอะมากค่ะ ขนาดตรงมุมที่พี่สุอยู่นี่นะ <laughs> ต้องคอยหลบกันนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าต่างต่างคนต่างก็อยากได้บรรยากาศที่สวยงามนะคะ เนี่ยค่ะพระอาทิตย์ยามเย็นๆกันนะคะ แสงสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะสามทุ่มเราไม่ได้ไปจัดแต่งเขานะคะ คือเขาสามารถที่จะ จัดแต่งของเขาสามทุ่มกว่าๆค่ะ ทุกคนก็รีบจับจองนะคะ รวมทั้งพี่สุด้วยค่ะ เนื่องจาก